หลายคนพยายามตามหาวิธีในการนอนหลับให้สบายและยาวนานมากที่สุด แต่กว่าจะข่มตาหลับได้ก็อาจจะกินเวลานานหลายชั่วโมง ทำให้ได้รับการพักผ่อนไม่เพียงพอ ใครที่เผชิญปัญหานี้อยู่แล้วก็ เรามีวิธีเด็ดๆ ที่จะช่วยให้การนอนหลับของคุณในคืนนี้ เป็นการนอนหลับที่ฝันดีแบบไม่ต้องเสียเวลานับแกะเลยสักตัว เพราะใช้เวลาแค่นาทีเดียวก็หลับปุ๋ยได้แล้วค่ะ เทคนิคที่สำคัญในที่นี้ก็คือการหายใจค่ะ เพื่อทำให้หลับเร็ว ซึ่งมีชื่อเรียกว่าเทคนิคการหายใจแบบ 4-7-8 ที่คิดค้นโดยดร.แอนดรูว์ วิล จากอริโซนา ซึ่งอาศัยหลักการหายใจแบบเดียวกันกับการเล่นโยคะมาเป็นต้นแบบค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายและสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาดูกันค่ะว่าทำยังไง ดร.แอนดรูว์ วิล อ้างว่าเทคนิคการหายใจแบบ 4-7-8 จะช่วยให้เราหลับสบายภายใน 60 วินาที โดยมีหลักการก็คือ การปล่อยวางระบบประสาทให้อยู่ในภาวะสงบโดยธรรมชาติ ซึ่งก็คือการผ่อนคลายความเครียด และคลายสภาวะตึงของร่างกาย โดยมีวิธีดังนี้ค่ะ 1. กระดกปลายลิ้นขึ้นแตะเพดานปาก ให้อยู่ในระดับเหนือฟัน และวางปลายลิ้นให้อยู่ตำแหน่งนั้นตลอดนะคะ 2. ผ่อนลมหายใจผ่านทางช่องปากให้เต็มที่จนเกิดมีเสียง 3. ปิดริมฝีปาก และหายใจเข้าอย่างช้าๆ เงียบๆนะคะ ผ่านรูจมูก นับ 1 2 3 4 4 จากนั้นกั้นลมหายใจแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 จากนั้นผ่อนลมหายใจผ่านทางช่องปากให้เต็มที่ จนเกิดเสียง นับในใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นก็ปิดริมฝีปาก แล้วหายใจเข้าอย่างช้าๆ เงียบๆนะคะ ผ่านรูจมูก นับ 1-4 อีกครั้ง ทำขั้นตอนที่ 4-6 แบบนี้วนไปอีก 3 ครั้งค่ะ และทุกลมหายใจเข้าจะต้องผ่านทางรูจมูกอย่างเงียบที่สุดนะคะ และลมหายใจออกให้ผ่านทางช่องปากให้มีเสียงดังนะคะ ข้อดีของเทคนิคการหายใจแบบนี้ก็คือ จะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับออกซิเจนในปริมาณที่มากขึ้น และจะช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ให้คลายความตึงเครียด และยังฝึกสมาธิให้สงบขึ้นค่ะ 2. ช่วยปรับสมดุลระบบทำงานของระบบประสาท ที่ถูกกระตุ้นให้เคร่งเครียดมาทั้งวัน 3. ช่วยให้เชื่อมต่อลมหายใจกับร่างกายของคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และช่วยดึงคุณออกจากความคิดที่หมกมุ่นอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ ใครหลับยากก็คงจะหลับได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ แล้วการนอนหลับของคุณจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานค่ะ